มันไม่ชอบ
ดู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  มานี่เรา มานี่ มานี่ มานี่เอ้ยเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย หืม หืม
งงดิ
อะไรวะ
งงดิ
มามานี่แล้ว แก้วมานี่แล้ว อีแก้วปิงกาย มานี่มา เจ็บ
อิ่มอิ่มแล้วเหรอหรือหิวน้ำ
เจ็บ โอ๊ย จะฟาดหัวแตกเลยนี่ ฟาดขนหลุดเลย
ปากมันแหลมเนาะ
อืมเจ็บ ดูด
กัด อุ้ย หันแล้ววะ
เออถ้ามันไม่ขี้ก็ว่าไปอย่างนะปล่อยมันในบ้านได้
แต่ว่าเปิดประตูเผลอสิ เดี๋ยวมันจิกจูอุ้ย กลัวเดี๋ยวมันจิกจู
เรามันเข้าไปในกางเกงแล้วปะ
เดี๋ยวมันจิกจูแล้วแย่เลย สีสวยเลย
แถวนี้มา เจ็บหนูจะตบคว่ำเลยนี่ เจ็บ โอ๊ย
อุ้ย
หานี่เดี๋ยวตบเลยนี่ อันนี้เนาะ ตบถังขยะเลย เออนั่นแหละนั่นแหละ นกสกปรก
ไม่ได้อาบน้ำเนี่ย
หาแต่ของ หาแต่ของกินในถังขยะ
หาแมลงไงมันหาแมลง
นั่นไงมดนั่นไงกินไปเลย
งดแมลง
น่าลองเอาแบบรถด่วนมาให้มันกินอยู่เนาะ
รถด่วนคืออะไร
ไอ้นั่นไงตัวหนอนนั่นไง
อุ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
ดูมันไต่ดูมันไต่เนี่ยมันเกาะแบบนั้นน่ะ ย้อนแสง มานี่เร็ว แก้ว แก้วมานี่เร็ว
แก้วขนเหล็ก
อีแก้วปิงกา
อ่าคืออาบมันจะหาแม่เปล่า หาเพื่อนหาแม่เปล่า
คอยวัน มานี่เร็ว มันเกาะอย่างนั้นอ่ะมันนอนก็นอนอย่างนั้นแหละปะ
เออแปลกดีนะ
มันนอนมันก็เกาะข้างบนเหมือนค้างคาวอ่ะ ขาดนะใช่ไหมที่มันถ้ามันเออ
อืมถ้ามันจับกันตลอด
มานี่เร็ว หาดูละ
แต่ตัวนี้ถ้าเปิดกว้างนิดนึงผมว่ามันออกได้
ใช่ เดี๋ยวก็ตกลงไปในนู่นอ่ะ มานี่
จะจิกกล้องไหมเนาะจิกกล้อง
มานี่แล้ว
หาอาจารย์ที่ขี้เปล่า
แก้ว มานี่เดี๋ยวกลัวมันตกไปหลังนู่น
เออเดี๋ยวเจ็บ
มา มาเร็ว
ออกมา
มาเร็ว อุ้ยนั่นเห็นไหม
แต่มันตกไปจริงนะ แต่มันตกใจไหมยังค่อยระวัง
มา มานี่ แต่เอาที่สบายใจเถอะ